สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานขอมาพูดถึงซีรีส์ดีๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องคดีปีศาจแห่งเมืองไคเฟิงค่ะ ซีซั่นสองแล้วนะคะ No Boundary ก็เรื่องนี้สนุกดีนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเขียนให้มีความแตกต่างกันระหว่างซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสอง ซีซั่นหนึ่งก็จะดูใสๆนะคะ แล้วก็ซีซั่นสองก็มีแบบโอ้โห มีความเป็น ชุดฮีโร่ชุดนักรบมานะคะ โอ้โห เหมือนในเกมเลยอะ <laughs> เรื่องนี้ทำเกมได้นะคะ ก็เป็นแบบเรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่เป็นแบบสมัยใหม่เนาะ แล้วก็เนื้อเรื่องก็ ก็เข้มข้นมากเลยนะ แอดว่านะคะ ก็เหลืออีกแค่เพียง สี่ ตอนสุดท้ายเท่านั้นเอง วันนี้แอดเพิ่งดูจบไปเมื่อกี้ตอนที่ สิบหก นะคะ เขาแต่งงานกันแล้ว พระเอกนางเอกดีใจมากเลยค่ะ แต่ว่า แต่ละคนก็อายุไขเหลือกันนิดเดียวนะคะ จะตายกันหมดจออีกแล้วค่ะ ใหม่ๆ เรื่องนี้จบดี happy นะคะ เพราะฉะนั้นจำว่าจบดี happy แล้วจะมีความสุขค่ะ ก็ในซีซั่นสองนะคะ ก็โชคดีมากเลยที่นักแสดงก็เป็นชุดเดิมนะคะ และพวกเราก็ไม่ต้องรอนานด้วยค่ะ เพราะพอจบซีซั่นหนึ่งปุ๊บก็ซีซั่นสองก็มาเลยนะคะ แล้วก็พล็อตเรื่องก็มา มาต่อจากไอ้ซีซั่นหนึ่งเลยค่ะ ก็ต้วนมู่สุยนะคะ จันเหยียน อ่า หงหลวน เหวินกู แล้วก็ เอ่อ ใครนะ เจียงจีหยานะคะ เจียงอี้อะค่ะ แล้วก็มีพี่ชายมังกรนะคะ ก็ยังคงอยู่ทุกคนเลย นักแสดงชุดเดิมหมดเลยนะคะ อืม สนุกสนุก <laughs> ก็เอาหรือยัง ก็ตอนนี้ก็คือ ก็แอดหวานเคยแบบว่า spoil ไว้ตั้งแต่แรกๆตอนที่เรื่องนี้เริ่มฉายตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะคะ ว่าเขาก็จะตายกันแล้วตายกันอีกตายกันแล้วตายกันอีกนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละตามนั้นนะคะ ก็ไปโลกนั้นโลกนี้แล้ว แล้วก็คนที่รักกันเนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมชีวิตกันได้อย่างสงบสักทีเลยนะคะ นี้ซีซั่นสองเนี่ยก็มาต่อจากซีซั่นแรกก็ซีซั่นแรกก็จบตรงครึ่งๆนะคะ ตอนที่ต้วนมู่สวยแล้วก็จันเหยียนเนี่ยตกลงไปยังเซินหยวนนั่นเองค่ะ เมื่อพันปีก่อนนะคะเซินหยวนนี้ก็เปรียบเสมือนโลกอีกโลกหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าอยู่ในมิติข้างๆนะคะ คือขนานไปกับโลกปัจจุบันนั่นแหละ ก็คือคอนเซปต์แบบโลกโลกขนานเนาะ อ่ะ พูดอย่างนี้ นี่ซีซั่นสองนะคะ คนดูก็ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าพระเอกกับนางเอกของเราจะรักกันอย่างไรนะคะ เพราะว่ารักกันมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ทั้งคู่เข้าไปในไอเซินหยวนนี้นะคะ คือนางเอกของพวกเราอะจำพระเอกไม่ได้ แต่ว่าพระเอกของพวกเราก็ยังคงจับมือนางเอกของเราแล้วก็เดินเคียงข้างกันไป ก็คือ ทำทุกอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าเขาสองคนรักกันมากนั่นเอง ก็ซีซั่นแรกก็จะเน้นการแก้ไขคดีแล้วก็การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะคะ พวกเราก็ตื่นตาตื่นใจไปในซีซั่นแรก พอซีซั่นสองมาก็ขยายเชิง ขยายบทเนาะเป็นเชิงคุณภาพของพล็อตเรื่องออกไป ก็เป็นว่าในไอ้เผิงไหลนะคะ ก็เกิดการผิดพลาดซะเองในโลกแบบ ความเป็นอมตะอะไรพวกนั้นนะคะ เกิดความผิดพลาด แล้วต้วนมู่สวยแล้วก็จันเหยียนเนี่ยต่างก็กลายร่างเป็นนักสู้ที่สู้เพื่อความยุติธรรมค่ะ พวกเขายืนหยัดนะคะ ต้องการที่จะสู้เพื่อให้ความยุติธรรมกับสามโลก ให้ทั้งสามโลกอยู่กันแบบเป็นสุขอะนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย กลายเป็นว่าที่เราดูมาจนถึงตอนที่ สิบหก นะ ซีซั่นสอง นี้ก็คือเผิงไหลอะค่ะ ดันรังแกพวกเผ่าปีศาจอะ เผ่าโยนะคะ มากๆ มากๆเลยอะ ช่วงนี้แล้วก็มีวิกฤตที่ต้องเผชิญอย่างท้าทายมากๆเลยรวมกับเวลาชีวิตนะคะ ที่ทางตัวเอกของพวกเราแล้วก็นางรองพระรองเนี่ยอายุไขเหลือกันอย่างที่แอดบอกเหลือกันตีเดียวนะคะ ตัวละครเด่นสุดอีกตัวหนึ่งในซีซั่นสองก็คือเจียงเหวินชิงเนี่ยแหละค่ะ เจียงเหวินชิงนี่ก็กระตุ้นนะคะ ให้เกิดสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วก็เผ่าปีศาจเผ่าโย ความแค้นของเขาก็มันยังไม่ถูกกำจัดเนาะแล้วเขาก็เคยสาบานไว้ว่าจะต้องทำให้เผ่ามนุษย์นองเลือด โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นมามีอำนาจ สงครามอ่ะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน เพราะว่าไอ้เจียงเหวินชิงนี่แหละ เขามีแผนของตัวเขาเองมาแล้วนะคะ ไม่เช่นนั้นเขาก็คงไม่ยอมลำบากมาแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปกันทีละประเด็นนะคะ ก็เริ่มที่ความขัดแย้งระหว่างต้วนมู่สุยกับกับหูฉาง ต้วนมู่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ต้วนมู่สุย มันมีต้วนมู่อิงกับหูฉางอิงใช่ไหมคะ ที่มันเป็นแบบค่ายทหารสองค่าย การในโลกของเสินหยวนน่ะก็มี ต้วนทางด้านต้วนมู่อิงอ่ะเขาก็มีสัญญาที่จะต้องให้ต้วนมู่สวยเนี่ยนางเอกของพวกเราแต่งงานกับใครอ่ะ แต่งงานกับคนแซ่หูอ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ไม่เป็นไร ถึงจะจำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าแซ่หูแล้วกันนะคะ เป็นคนของหูฉางนั่นแหละ ก็เรียกแบบนี้ก็คือแอดหวานลืมชื่อนะคะ แต่หยุดแอดหวานไม่ได้ค่ะ เราต้องไปต่อค่ะ ก็นางเอกของเรามีสัญญาแต่งงานนะคะ แต่ว่าก็คือตอนนั้นก็คือทั้งนางเอกเนี่ยก็กับไอ้คนที่ต้องแต่งงานด้วยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ความรักอะมันคืออะไร ก็คือไม่ต้องรักกันก็ได้ การแต่งงานของทั้งสองเนี่ยก็เป็นเพียงเพื่อการที่จะผสาน รวมไอ้ต้วนมู่อิงกับ หูฉางอิงเข้าด้วยกันนะคะ แต่ว่าต้วนมู่เนี่ยต้วนมู่สวยก็ไม่เคยต้องการที่จะเข้าร่วมกับไอ้หูฉางอิงเลย ก็หลังจากที่อี้ตู้นะคะถูกขอทานฆ่าตายแล้วเนี่ยไอ้ต้วนมู่ต้วนมู่อิงคนที่เป็น คนของต้วนมู่อิงคนสุดท้ายก็ได้หายสาบสูญไปนะคะ ก็ต้วนมู่สวยนี่แหละก็อยู่ภายใต้แรงกดดันมากมายเลย แล้วก็หลายๆสิ่งนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างต้องได้รับการพิจารณาเห็นชอบจากเหล่าบรรดาพี่ๆสาวๆในแคมป์ทหารของเธอค่ะ นี่ต้วนมู่สวยนะคะ เธอก็เป็นทหารหญิงที่มีความสามารถ แล้วก็รบได้ชัยชนะหลายครั้งเลยนะคะ เออใส่ชุดเท่ดีเนาะ ชุดทหารนะคะ <laughs> แล้วก็ค่ายทหารของทางต้วนมู่สวยเนี่ยต่อมาก็ยังได้ออกแบบแล้วก็ปรับใช้ยุทธวิธีแล้วก็ความทันสมัยของยุทโธปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะให้กำลังในค่ายทหารของต้วนมู่เนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากเลย ก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งพาทางไอ้ค่ายหูฉางอีกทีหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องเลย ทีนี้ทางต้วนมู่อิงเนี่ยก็มีคนน้อยกว่าค่ะ ทีนี้แผนการทางการทหารของหูฉางเนี่ยก็ทำให้พี่น้องของทางต้วนมู่สวยเนี่ยเสียสละชีวิตไปมากมายนะคะ หูฉางก็นำพวกของต้วนมู่สวยเนี่ยไปยังดินแดนที่ห่างไกลเพื่อแบบไปทำลายอะค่ะ เพื่อจะไปทำลายไอ้เผ่าเผ่าโยนั่นน่ะนะคะ ก็ในความคิดของพวกหูฉางเนี่ยก็คิดว่ามันคุ้มค่าค่ะ แต่ว่าพวกนางเอกของพวกเราเนี่ยคิดว่ามันไม่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าต้อง คือเอ่อสาวๆของค่ายต้องมาตายไปเยอะแยะเลยนะคะ ก็ทำให้ต้วนมู่อิงกับหูฉางอิงอ่ะเกือบที่จะต้องเผชิญหน้ากันด้วยดาบแล้วค่ะ เพราะว่าความคิดเห็นขัดแย้งกันนะคะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆของพวกเขานั่นเอง ทางด้านจันเหยียนค่ะ พระเอกหน้าหวานของพวกเรานะคะ ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลังจากที่เขาแล้วก็ต้วนมู่สวยเนี่ยเข้าไปในไอ้เสิน เข้าไปในเสินหยวนแล้วอ่ะยังมีเจ้าเจียงเหวินชิงอะค่ะ ก็เดินตามเข้าไปด้วยนะคะ ในโลกแห่งความเป็นอมตะของเผิงไหลเนี่ยมันไปด้วยค่ะ นี้ในไอ้เสินหยวนเนี่ยก็ต้วนมู่สวยก็จำจันเหยียนไม่ได้นะคะ แต่ว่าจันเหยียนก็พร้อมที่จะจะทำทุกอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับต้วนมู่สวย แล้วก็พระเอกก็คือรักนางเอกมากๆเลยนะคะ พวกเราจะเห็นความรักของทั้งคู่อ่ะ เออซาบซึ้งเนาะ ส่วนไอ้เจียงเหวินชิงนะคะ มันก็ตัดสินใจที่จะล้มล้างทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ในช่วงเวลาแห่งการแบบมันมีโอกาสแล้วค่ะ มันจะได้บังคับใช้ไอ้เทพเจ้านี่แหละค่ะ เพื่อที่จะมาทำลายล้างนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ก็ทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินไปทีละขั้นละตอน แต่ว่าเนื่องจากการแทรกแซงนี้นะคะ ก็ทำให้วิถีแห่งประวัติศาสตร์เนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ จันเหยียนแล้วก็เจียงอี้อ่ะ คือตอนแรกเนี่ยจันเหยียนเจียงอี้นะคะ ก็ตกลงกับต้วนมู่อิงไว้ว่าจะไม่ให้ความร่วมมือกับไอหูฉางแล้ว แล้วก็ยกเลิกสัญญาการแต่งงานของต้วนมู่สุยกับตระกูลหูไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับทางหูฉางเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จ แต่ว่าค่ะพอมีเจ้าเจียงเหวินชิงขึ้นมาปุ๊บนะ โอ้โห คือพอจันเหยียนกับเจียงอี้ในตอนแรกที่เจียงอี้ยังไม่ตายนะคะ ก็คือจันเหยียนกับ เจียงอี้ไปตกลงแบบนั้นกับทางต้วนมู่อิงไว้เนี่ย ก็ในเวลานี้เองก็ทำให้ไอ้เจียงเหวินชิงไม่สามารถที่จะนั่งนิ่งๆอยู่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มผิดแผนไปมากแล้วนะคะ ก็ในความทรงจำเอ่อในความทรงจำที่ไอ้ปีศาจแมวดำใช่ไหมคะ มอบให้มอบให้เจียงเหวินชิงอ่ะก็คือมันมอบว่าไอ้ ไอ้ค่ายต้วนมู่อิงกับหูฉางอิงอ่ะรวมตัวเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ อันนี้คืออยู่ในความสมองอ่ะ มันอยู่ในสมองแล้วก็ความทรงจำของเจียงเหวินชิงอ่ะฮะ นี้อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ปรากฏว่าไอ้คนแซงหูที่จะต้องแต่งงานกับต้วนมู่สุยอ่ะตาย เออ <laughs> แล้วก็ต้วนมู่สุยนะคะ ที่ยังอยู่ก็ ก็ตอนนั้นน่ะยังอยู่ตอนตายก็ยังต้องช่วยไอ้คนที่ตายที่นอนตายอยู่ในโลงไปแล้วนะคะ ต่อสู้จนเอาชนะศัตรูค่ะ ด้วยความเข้มแข็งของทหารที่กำลังไว้ทุกข์อยู่นั่นแหละนะคะ ก็เป็นการต่อสู้ครั้งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ในที่สุดค่ะ ก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ เออ มันเรื่องมันมีหลายเรื่อง <laughs> เกิดอีกเรื่องแล้วนะคะ ก็โดยในโลกปัจจุบัน อ่ะ มันก็มีมันก็จะมีเหตุการณ์ดำเนินไปด้วยกันนะนะคะ มันเป็นโลกขนานไง โดยในโลกปัจจุบันเนี้ยก็คือ การตายอย่างโดดเดี่ยวของเหวินนะคะ เหวินคนที่ชื่อเหวินน่ะ มันก็เป็นรากเหง้า แล้วก็ก่อให้เกิดไอ้ก๊าซที่เป็นพิษที่เมืองไคเฟิงค่ะ แล้วก๊าซเนี้ยมันก็ก๊าซนี้นะคะ มันก็มีผลต่อจิตใจของผู้คนในเมืองไคเฟิงด้วย แล้วก็ไคเฟิงก็จะกลายเป็นนรกบนดินแล้วนะคะ <laughs> มันก็มียุ่ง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 ไปหลายอย่างเนาะ ทีนี้ค่ะ แม้ว่าหยางเจี้ยนเนี่ย หยางเจี้ยนจะไปที่โลกมนุษย์นะคะ ก็คือเพื่อไปดูดซับพลังฉีโดยการใช้กังหันลมช่วย แต่ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในระยะยาวค่ะ เนื่องจากว่ามันมีความสามารถอันจำกัดนะคะ ไอ้กังหันลมอันเนี้ย เว้นแต่ค่ะ แต่ว่านะคะ โชคดีที่จันเหยียนแล้วก็ต้วนมู่สุยเนี่ยก็ จะต้องนำยาถอนพิษนะคะ ไอ้ก๊าซพิษพวกนี้มาจากเซินหยวนกลับมายังโลกปัจจุบันให้ได้นะคะ และภายใต้การแทรกแซงของไอ้กฎสวรรค์เนี่ย ก็โอ้ต้วนมู่สุยแล้วก็จันเหยียนค่ะ ก็กำลังค่อยๆถูกลบนะคะ ถูกลบให้ออกไปโดยพลังของเซินหยวนนั่นเอง ก็คือถูกถูกลบออกไปอะนะคะ นี้ทางด้านเจียงอี้ค่ะ ทางด้านเจียงอี้นั้นเมื่อเห็นว่าประวัติศาสตร์นะคะ ได้เปลี่ยนไปจากวิถีทาง แล้วก็เวลาของเจียงเหวินชิงก็น้อยลงเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นนะคะ เพื่อให้อดีตมันกลับคืนมาเนี่ย เจียงเหวินชิงก็จึงได้สังหารเจียงอี้ตายค่ะ โดยแล้วตัวเองก็ทำเป็นสวมรอยนะคะ ว่าตัวเองอ่ะก็คือเจียงอี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเจียงอี้ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เจียงอี้ค่ะ มันคือไอ้เจียงเหวินชิงนะคะแล้วก็สืบสานสัญญาต่อค่ะ มันก็ ไม่ยอมยกเลิกสัญญาการแต่งงานของต้วนมู่อิงกับทางหูฉางอิงนะคะ ก็คือสืบสานต่อ แล้วก็พยายามอย่างยิ่งค่ะที่จะให้รวมกันให้ได้นะคะ ให้รวมกันให้ได้ ให้อะไรรวมกันก็อย่างที่บอกให้ต้วน ต้วนมู่อิงกับทางหูฉางอิงรวมกันให้ได้ค่ะ แต่ว่าทางต้วนมู่สุยนะคะ ก็บุกเข้าไปในเมืองไออันอี้อะค่ะ ซึ่งนางก็มีส่วนอย่างมากนะคะ ในการเอาชนะครั้งนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นางก็คือได้ใช้ประทัดนะคะของ เอิ่ม ของ จันเหยียนด้วยนะคะ ที่จันเหยียนเอาไปมอบให้ค่ะ ก็คือเอาไปสังหารเจ้าชายหางมังกรนะคะ <laughs> ใช้คำเดียวกับแอดไหม <laughs> เจ้าชายหางมังกรแห่งเผ่าโยนะคะ จากนั้นก็ไปโจมตีไอ้หมู่โจมตีชงเฉิงนะคะ แต่เนื่องจากว่าอิทธิพลและความแข็งแกร่งของเสินหยวนเนี่ยก็ทำให้มีตอนที่จันเหยียนนะคะ ก็พ่ายแพ้แก่ทางหูฉางด้วย อืม มีเนาะ อืม จากนั้นค่ะ <laughs> ดูเรื่องเดียวกับแอดไหมคะ ดูเนาะ <laughs> ดูเรื่องเดียวกับแอดหวาน แอดหวานดูบ้างหลับบ้างนิดๆหน่อยๆ ต้วนมู่สุยค่ะ ต้วนมู่สุยและคนอื่นๆนะคะ มีความคิดที่จะเจรจาสันติ ก็หลังจากที่ลอบสังหารผู้นำหูฉางแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ผู้นำของหูฉางถูกลอบสังหารโดยเด็กสาว ก็จากนั้นค่ะ เหวิน เหวินกู่นะคะ เหวินกู เหวินกู พระรองน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็เดินทางกลับไปที่ชงเฉิง แล้วก็จับไอ้ราชาเผ่าโยนะคะ เผ่าโยขัง แล้วเหวินกูก็พยายามอย่างยิ่งที่จะส่งเสริมการเจรจาสันติภาพนะคะ แต่ว่าไอ้เจียงเหวินชิงเนี่ยก็เล่นตุกติกค่ะ ก็ใช้โอกาสในวันเจรจานั่นแหละเพื่อฆ่าเหวินกูนะคะ แล้วก็คนอื่นๆ แต่ก็ถูกแม่ของเหวินกูจับได้ซะก่อนว่าในเหล้ามีพิษนะคะ ดังนั้นก็จึงเกิดความโกลาหลขึ้น ก็งานนี้ก็ตายหลายคนค่ะ ก็มีแม่ของพระรองตายนะคะ แม่ของเหวินกู มี อามี่นะ อา อามี่นะคะ ที่ชอบอย่างเจี้ยนอยู่อะค่ะ ก็ตายนะคะ แล้วก็มีเกาโปเจี้ยน เกาโปเจี้ยนก็ตายนะคะ แต่โชคดีที่จันเหยียนน่ะได้ค้นพบความจริงซะก่อนค่ะ ก่อนที่จะมีคนตายมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยไอ้เจียงเหวินชิงก็ถูกจับเป็นตัวประกัน แล้วก็เหวินกูกับหงหลวนนะคะ หงหลวนก็ไม่ หงหลวน หงหลวน ก็ไม่สามารถจะออกไปได้ นี้จันเหยียนค่ะ คือเขาพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะ เรื่องที่ว่า เออ ไอ้คนเนี้ย เจียงอี้คนเนี้ยเป็นเจียงเหวินชิงนะคะ ก็มีเพียงแค่ต้วนมู่สุยเท่านั้นที่เชื่อ เพราะว่ามันมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่าง นี้อย่างไรก็ตามค่ะ ร่างของเจียงอี้อ่ะ คือศพของเจียงอี้มันได้ผสมปะปนไปอยู่กับพวกศพทหารที่เสียชีวิตไปแล้วไง แล้วก็ถูกนำไปฝังอย่างเร่งรีบนะคะ ก็หลักฐานเดียวก็กำลังถูกทำลายไปละ เจียงเหวินชิงก็จึงตัดสินใจค่ะส่งกองกำลังไปกระตุ้นนะคะให้ทหารนะไปถล่มไอ้ฉงเฉิงให้เร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สังหารพวกเผ่าปีศาจไอ้เผ่าโยอะทั้งหมดเลยค่ะให้เร็วที่สุดเลยนะเหวินกูก็เลยเกลียดเกลียดเจียงอี้มากค่ะคือเหวินกูเข้าใจว่าไอ้เจียงอี้คนนี้เอ้ยเข้าใจว่าคนนี้เป็นเจียงอี้นะคะก็คือเหวินกูก็เลยเกลียดเจียงอี้มากๆเลยแล้วก็ โกรธมากที่แม่เขาต้องมาตายนะคะก็เลยสั่งเอาลบก็ลบลบก็ลบไปเลยขั้นเด็ดขาดเช่นกันนะคะการต่อสู้มันก็เลยเริ่มขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือพลังของต้วนมู่สุยก็อ่อนแอลงนะคะแล้วก็จันเหยียนก็ติดคุกอีกค่ะโอ้ <laughs> ซับซ้อนซับซ้อนผูกเรื่องมาสนุกดีนะคะก็ตอนนี้เนาะอืมมันก็เหมือนแบบความปรารถนาของมนุษย์น่ะก็ทำให้คนสูญเสียพวกความคิดนะคะแล้วก็แล้วก็เลือกที่จะทำตามความโลภความ คือ เลือกที่จะทำตามความโลภของตนเองเท่านั้นนะคะตนเองคิดอะไรก็จะทำเอาแต่ใจอะเอาง่ายๆแล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างสันติดั้งเดิมของเผ่ามนุษย์กับเผ่าโยเนี่ยก็ถูกทำลายโดยเจียงเหวินชิงนะคะเพราะว่าเขาต้องการจะจะแบบเหมือนประดิษฐานตัวเองเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ควบคุมทุกสิ่งอย่างนะคะก็เหลืออีกแค่สี่ตอนเท่านั้นค่ะก็จบแล้วนะคะเพื่อนๆท่านใดติดตามชมเรื่องนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ <laughs> เรากำลังดูเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะเรื่องนี้เนาะคดีปีศาจแห่งเมืองไคเฟิงซีซั่นสองแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novels and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ